ไปสวนผักก่อน เอาพัดลมออกมาพร้อมได้มื้อนี้ฮ้อน ไปทางใดดี โอ้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยว ไปกันจ้า นี่ พี่เพิ่นออกมาไปละ ออกมาไป ออกมาแล้วมันก็เร็วแท้ มื้อนี้เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์มาเด้มื้อนี้ ขับมอเตอร์ไซค์มา มันก็เร็วแต่ว่า เบรกจ้า เร็วจังเลย <laughs> แหม มีมอเตอร์ไซค์นี่เร็วกว่าพรอีกนะ นี่ไปจ้า
เนี่ยเอายาสั่งเขาให้
นะ มาอีกแล้ว มาสวนผักปีเขาอีกละ ย่างทั้งปีกัน ฮ้อนแดด
มาดูแตงโม
อ่า แตงโม
แตงโมลูกใหญ่มาก
ใหญ่แล้วเหรอ วันนั้นมายังลูกเล็กๆอยู่เลย หูมันใหญ่ขึ้นแล้วนะ
เอาล่ะ
อ๋อใหญ่ขึ้นวันนั้นลูกนิดเดียวเอง
อืม นี่ก็เล็กก็ใหญ่นะ
เออ วันนั้นลูกนิดเดียวเองอืม
แต่อันนี้สงสัยจะลูกไม่ใหญ่
อืม
อันนี้ใหญ่เหรอ
อืม ดูดิมันเป็นดอกแล้ว ลูกนี้วันนั้นมายังนิดเดียวเอง อืม ใหญ่นะ ไหนยกดูสิ ยกดูสิ แตงโมพี่เขา อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ปลูกนะเอา เม็ดใส่เนี่ย
ใครไอ้มาฝังเหรอ
เธอให้ ไม่เธอให้ อยู่ในนั่นน่ะ
ในปุ๋ยเหรอ
นามาโกมิเออในปุ๋ย
<laughs> มันขึ้นเอง
มันขึ้นเอง อืม
วันนั้นเห็นมะเขือพี่ โอ้ มะเขือพี่เขาเป็นลูกแล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนที่เห็นอยู่เห็นอยู่มันขึ้นอยู่ตรงไหนไอ้นั่นน่ะ
ได้กินหน่อย อะไรอ่ะ
ชีใบเลื่อยอ่ะ มันขึ้นอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ วันนี้ก็ตัดอันนี้ไปกิน โห หอมหุ้ยเลย
ชีใบเลื่อยมันขึ้นอยู่ตรงไหนอีกมันยังอยู่เนี้ย
แถวแถวนี้เหรอ
เออมันขึ้น
ไอ้นี่พี่ มันหนาวพี่ก็ตัดเลย
ตัดตัดอยู่บ้านตัด
ตัด ตัด ตัดแล้วก็ รากมันยังอยู่ใช่ปะ
เออรากมันไม่ตาย
อืม รากมันไม่ตาย โอ้ เดี๋ยวเอาหัวละพายกันมานี่
โอ้นู่นต้นนู้นก็มีต้นนู้นยังเธอไม่เด็ดต้นนู้นเลยต้นนู้น
อืม เดท โอ้ย วันนั้นตาลายเนาะ
นะ
อืม วันนั้น โห พี่ก็คิดดูคิดว่าอาบน้ำอ่ะ เนี่ยพี่เล่นใส่แว่นตามันก็ไม่ปวดตาดิ
เนี่ยตอนนี้ตอนตัดไปเดี๋ยวพี่มีตะไคร้มีตะไคร้
เออ เออ เดี๋ยว ผักเพิ่น
ลง
ฮะ ไม่ได้ลง ลงแต่ YouTube
อืมไม่ไม่ลง YouTube ลงนั่นแหละ
อืม เบิ่งผักพี่เขา
Facebook
เขาไม่ให้มองเหรอ เขาไม่ให้ ไม่ให้มองของเขาเหรอ <laughs> ปิดกั้นแล้วมันก็มองเห็นอยู่ดี พรก็คิดว่าเขากลัวกลัวกลัวอะไรไปไข่ใส่ ผีเสื้อไปออกลูกออกหลานใส่ผักเขาที่ไหนได้เขาไม่ให้มองหรอ
ไม่ได้ให้มองไม่ให้ไปดูไปอะไรเขากลัวจะ
อืม
จะเด็ดจะอะไรเนี่ย
อืม ตั้งเยอะตั้งแยะก็เด็ดไปมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ
คนญี่ปุ่นเขาไม่เหมือนคนไทย
อืม ใครจะไปเอา อุ้ย ไอ้นี่ของพี่มันอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ นี่มันผักเพิ่น
นี่มะนาว
อืม
เม็ดมะนาว
<laughs> ปุ๋ยพร
ใช่มันมีปุ๋ยเธอให้ปุ๋ยมา
ไม่ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยพรให้มาเป็น เป็นแตงโมเลยใช่ไหม
อืมเนี่ย
<laughs>
กะเพราปะ
ฮะ อ่า
ไม่เอาจะเอาเอาแต่โหระพา
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพรตัดก่อน สองคน
นี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเก่ง
อืม
รู้แต่เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กก็คนคอมเมนต์เขาเป็น
ฮอนลาย
ตัดให้อ่อนๆไปเลยเอายอดๆมัน
วันนั้นว่าจะตัดไปให้พี่
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวกินไง
อืม สู้แรงแดดไม่ได้ วันนั้นจะเป็นลม
เออมันร้อน นี่เอาต้นนี้ต้นนี้ก็เยอะ
โกนหมดละ
ต้นนี้ก็เยอะ
อืม โอ้ย แค่นี้ก็ เดี๋ยวเด็ดเอากะเพราก่อน
ไอ้กะเพราก็เด็ดไปเยอะๆเลยก็เต็มเลย
แค่นี้ก็ จะเป็นลมละ
มันร้อนเนาะ
วันนั้นมาคนเดียว โอ้ ตาลายอ่ะพี่
ใช่ใช่
เด็ด เด็ดอันไหน โกนไม่โกนไม่รู้หรอก แต่ว่าคิดว่าโกนน่ะ เพราะว่าเด็ดมั่วเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร โอนก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
วันนั้นน่ะ
เราเดี๋ยวมันก็พี่กินกับเธอสองคนแค่นั้นไม่มีใครก็กินกับเรา
ใบอัน
เธอให้ปลาร้าพี่แค่ ต้นไม้นี่มันขึ้นไปเธอก็กินมันให้มาหมดไป
<laughs> เสียดายมันเนาะเกิดว่ามันไม่ตายเหมือนกับบ้านเราเนาะ นี่เด็ดไปเลยให้มัน มันรอดไม่รอดไม่รู้
รอดไม่รอดไม่รู้เอา
เอาอันไหนที่มันเป็นดอกก็ปล่อยมันไว้ก่อน ให้มันร่วงทิ้งมั่ง
เออถ้ามันมันร่วงเนี่ยมันก็ขึ้นเยอะนะเพราะมันร่วงเธอบอกจะให้ปล่อยมันร่วง
เออ เออ นี่ก็เริ่ม ไม่กอดแล้วโอ้งามเนาะ วันนั้นมามันยังไม่งามเลยอันนี้ก็เด็ดเลยนี่ให้มันแตกนี่ ตัดเลย นี่แหละไอ้ตรงตรงข้างหน้านี่แหละที่พี่บอก ข้างหน้านี่ใช่ไหม
เออ เขาพูดไม่ค่อยฟังแต่ว่ามันไปก็
ฮะ
จะพูดไม่ค่อยฟัง
เออแกปลูกหญ้าทำไมเอาไม้พรปลูกซะนะ
แต่มันปลูกหญ้าแล้วก็ให้ได้ของแกไว้ไง
<laughs> ปลูกหญ้า ไม่เกิดว่าพรมาอยู่ดินงามกว่านี้ไง
ใช่
อ๋อพี่ขุด พรวนดินไว้อะ
อืม
อืมพรวนไว้
เห็นไหมนี่มันก็นี่มันก็ดอกนะที่ก็แยกมา
อืม นี่ตัดออกเลยนี่นี่
เออตัดตัดอืม
ให้มันเป็น
อืม
ให้มันแตก มาสวนย่ำใดได้พักไปเต็มเฮียน เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง ล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
เนี่ยใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นแล้วก็
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเรากินแล้วก็มาเอาอีกได้ แต่ว่าความร้อนไม่อยากมาเอานะ
ผัดไง เออบางทีมันร้อนด้วยนะ มันร้อนก็ไม่ค่อยอยากออกมาบางทีมันร้อน ฮะ
ที่เห็นอยู่ตรงไหนมันขึ้นที่จำไม่ได้ อยู่ที่เลย
มาเด้อจ้าเก็บผักนำกันมื้อนี้ มาสวนอีกละ
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ผักชีไปเรื่อยมันมาขึ้นที่นี่อีกเธอดูใช่ไหม
ฮะ
หรือไม่ใช่
ไหนเดี๋ยว ฮะ
ลองเด็ดดูคนละคนละ
ไหนอะ
ใช่ป่ะ
โอ้หอมตั้งกะเพรา
เนี่ย
เออใช่แล้ว เออใช่ใช่เอาไว้นั่นแหละ
เพราะว่ามันเมื่อก่อนมันมีดอกตอนแล้วมันหล่นมาอะไรเงี้ย
เออมันร่วงที่เดิมพี่อะเมื่อก่อนพี่พี่บอกว่าพี่เอาลงตรงนี้
เออ เออเธอให้มาครั้งแรกมัน
เออ
เห็นว่ามันขึ้นมี
เนี่ยนี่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 ก็ใช่ <laughs> ดีนะไม่เหยียบมันอ่ะ
เออเหยียบก็ไม่เป็นไรนี่พี่ก็เห็นเมื่อวันก่อนนี้
เออนี่
เห็นไหม
เนี่ยขึ้นเออ
เออ มันก็ขึ้นมาแหละนะ
เออมันร่วงเนาะที่พี่บอกว่าดอกมันเยอะแล้วน่ะ
เออ เห็นไหมมันเหี่ยวแสดงว่า
อืม
น้ำมันไม่ไม่ถึงใช่ไหมล่ะ
เออมันก็เป็นลูกอยู่ด้วยนะ
อืมแม่ของพี่เป็นลูกเยอะแต่ว่ามันอาจจะเหี่ยวเพราะน้ำมันไม่ได้
เออ เออ มันไม่ใช่นะมัน พี่ พี่ ของพี่มันเตี้ยดีเนาะ
อืม
พี่ต้องเอาไอ้นั่นไหม เศษอาหารน่ะมาฝังฝังแถวแถวเนี้ยเหมือนกับของพรทำไมมันต้นมันใหญ่ยังเลยเนี่ย
อ๋อ เนี่ยที่เธอดูที่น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 ี่
ฮะ เออเอออย่าไปเหยียบมันทีนี้
นี่นี่ไงเธอพี่ตัดแล้วตัดสองสามรอบแล้วมันเตี้ยใหญ่
เออพี่ขุดใส่กระถางดิ
ยังยังอย่าพี่ เห็นไหม
ขุดใส่กระถางเอาเอาใส่ไว้ในบ้าน
ที่บ้านมีอีกต้นหนึ่ง
ปีหน้า เหรอขุดใส่กระถาง
อีกสองต้นเหมือนกันตัดอย่างนี้แล้วมันขึ้น
ไม่กระถางเล็กพี่ไปเอาที่บ้านพรเอา
มีกระถางมีเธอให้ไปเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะตัด
อืม อืม
ตัดยิ่ง
เก็บไว้ปีหน้าด้วยนะ
อืม
ปีหน้าไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ซื้อแล้ว
นี่ตรงนี้แม่นี่ตรงนี้ไหมแต่ว่าแกให้เราใส่มะละกอใส่ถั่วใส่อะไรไปเลย
นี่ไงนี่ไอ้นี่
เออ
ไอ้นี่กะเพราอีกมันมันงอกขึ้นมาไง
อืม
แบบมันมีเม็ดเนี่ย
อืม เม็ดมันขึ้นบางวันนั้น วันนั้นพรก็มาเอาโกนเจ้าโกนมันขึ้นใหม่แล้วนั่นน่ะ วัน วันนั้นมาเอาตั้งเยอะ นี่แหละหัวละผ้านี่
เรา มันได้ใบแกมีใบแก
<laughs> มัน มันขึ้นมันขึ้นไม่ทันแล้วพี่
ไม่ใช่หรอกมันมันมันเรากินมันไม่ทันไม่ใช่อื่นหรอก เรา
มันขึ้น
เรากินแค่สองคน
มันขึ้นไม่ทันแล้ววันนั้นพรก็มาเอาตั้งเยอะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มันมีอยู่แค่สองคนกับเรานี่แหละเธอจะมันก็
ไหนอะมันเอ้า เด็ดไปให้มัน
ผักชีไปเรื่อยมันก็มันมีเยอะ
อืม เยอะนะของพี่มันขึ้นงามปะ
อืม กะเพรามันก็ขึ้น
อืมกะเพรา
เพราะว่าเราไม่รู้มันติดมือติดไม้มาเม็ดมันก็เลยขึ้น
เด็ดเอาไปเลยนี่ ให้มันขึ้นใหม่
เออมันขึ้น มันขึ้นอะไรก็กินมันไม่ทันเลย
อืม กินกันสองคนวันนั้น วันนั้นวันนั้นตาลายกว่านี้อีก
ให้มาพี่ก็หวานไปผักชี
อืม
พี่ก็เลยขึ้น
ไปเอามาไอ้นี่อีก
พอพอพอเดี๋ยวมันเฮ้ยแต่ผักชีมัน
บอกบอกแกให้
นี่อะไรรู้ป่ะ
บอกแกให้พรมาเดี๋ยวพรบำรุงดินให้นะได้สบายเลย
นี่รู้ป่ะอะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะถั่วพูถั่วพูอ่ะ
เหรอ
นี่ถั่วญี่ปุ่นนี่
พี่ไปเอาถั่วนั่นมาพรมาปลูกโล่งไปเลยเนาะ
ใช่ตรงนี้พันปี
<laughs> ถั่วพันปี ถั่วพรก็พันปีเหมือนกันไม่เป็นลูก ต้องเรียกถั่วพันปีแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมนี่กะเพรามันก็ขึ้นอยู่เลยเห็นปะ
อืมกะเพราขึ้น
มันมันก็ขึ้น
มันจะตายไหมหน้าหนาวอ่ะเสียดายเนาะ
มันตาย
ฮะ
มันตาย นี่มันก็ขึ้นอยู่
เออทำไงล่ะทีนี้
ไม่ไม่ใช่มันมันตายแล้วก็เอาใหม่พี่เอาไว้ในบ้านต้นหนึ่งเนี่ย
เนาะกะเพราเหรอ
เออต้นหนึ่งเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหนาวพี่เดี๋ยวพรจะมาถอดเอาไปไว้ในบ้านแบบพี่
เอา ค่อยๆขุดอันนั้นนะเธอเอาเสียมาขุดไปเอาไปไว้
อืมเออ ไม่ตอนนี้ไม่เอา
อืม
รอรอให้มันนี่ก่อน
เออขุดแล้วเธอเธอเอาไปแช่ไว้ในกระถางแต่ให้น้ำถูกน้ำนะ พี่เอาเอาน้ำใส่ไว้ตลอดเวลานะเดี๋ยวพอ
แต่พรไม่รู้อาหารที่ให้เขาน่ะ
เราไม่รู้พี่ก็ไม่รู้อย่างนั้นนะ
เออ
ไม่เธอเธอไม่ต้องใส่ใส่โฟมหรอกใส่กระถางของเธอแหละแต่ข้างล่างเอาน้ำใส่
อ่ะพี่ดึงไอ้นี่ขึ้นหัวก่อนนะร้อนคอเลยอืม <laughs> ติดคอ จะได้เนาะอืม
มันก็ตายอย่างนี้ ทำง่ายได้อะ
อืมนี่ไอ้นี่พี่มันงามเลยนะ หน่อหน่อไม้ฝรั่งพี่ ปีหน้ามันถึงจะขึ้นหน่อใช่ไหม
ไม่ถ้าให้เราเราก็ไม่ต้องเกรงใจใครเพราะตรงนี้เราเกรงใจไปแล้วใช่ไหม
อืม
นี่เนี่ยนู่นไปถึงนู่นเลย
อืม สองอันเหรอ
อืมนู่นหมดเลย
เหรอนี่กับนู่นนะ
อืม
มันก็ดีสิแกให้อะถามแกดิ
ไม่บอกแกไว้แล้ว
อืม
บอกแกไว้แล้วเพราะว่าที่จังเขา
อืม
เอามามาก็
ไม่เกิดเกิดเกิดว่าทำนี่เราปลูกถั่วนู่นก็ได้เนาะ
อืม
ตรงนี้ก็ นี่
พี่ว่าจะเอาหอมมาลงมากัน
อืม
ที่เคยปลูกหอมเล็กๆกันแล้วเอามาดอง
อ่ะ
เอามาดอง
เอาปลูกเอามาทำผักส้มผักอะไรนั่นนะ
เออผักส้มทำดูในเน็ตไง
อืม
ผลออกมาเนี่ยหัวใจมันก็เต้นตุ๊บๆแต่แกนอนเหมือนตายอ่ะจับแกแล้วเย็นเย็นเลย
อืม
ก็ให้จับ
ไม่ มันให้จับแก
ให้จับแล้วคนเข้าไปอยู่ในกรงอย่างกับไปอยู่ในกระจก
อืม อืม
ไม่
ไม่แสดงว่าตรงที่เขาป่าเอ๊ะผ่า
ดู เอาออกเอาออกไป
เอาออกแล้วทีนี้มันมันอาจจะมีเหมือนกับไขควงหรืออะไรนะเนาะ
เออเราไม่รู้
อ่าเราไม่รู้มา
หมอเขาก็เก่งนะพูดถึงนะ
อืม
แบบว่าเขาก็ให้จับตัวจับตัวแกก็เย็นเนาะ
เย็นนะตัว
เย็นแต่ว่าหัวใจมาอยู่ข้างนอกอะแล้วหัวใจ
ก็เย็นสิก็หัวใจแกออกมาแล้วอ่ะเหมือนกับหนังจากจากวงวงถอดหัวใจไปไว้ข้างนอกอ่ะ
เออ พูดถึงว่า เออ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 แต่ว่า ก็ดูเย็นๆหมอเขาก็เก่งอะเนาะ
<laughs> ซีดไหมมือแกซีดไหม
ซีด
อืม
ซีดแต่ว่าเขาก็มีเครื่องแบบ
แกฟื้นยังตอนนี้
ไม่รู้ยังไม่ไลน์มาถึงบอกว่าเขาปลดไว้แรงๆถ้าแกโทรถ้าแกไลน์มาก็เดี๋ยวมันขึ้น
อืม อืม อืมแสดงว่าแกยัง ยังนอน
แล้วก็ไม่ไม่หมอบอกว่าไม่ตอนตอนที่จะขนเข้าไปไปข้างในแกบอกว่าเขารู้สึกตัวแล้วหมอหมอโล่งใจแล้ว
อืม
พอดีหมอ
อืม
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับลูกชายมหาลัยเดียวเขาบอกว่าน้ากลับไปเถอะเดี๋ยวผมดูแลให้
อะไรอ๋อหมอ อืม
ผมติดต่อกับพี่โลยอยู่ไม่เป็นไร
อืม
เขาเคยเรียนอยู่ประเทศอังกฤษด้วยกัน
อ๋อกับละไอ้ยกับลูกชายพี่นะ
ใช่เออเขาเคยเรียนมหาลัยที่ญี่ปุ่นด้วยกันแล้วไปต่อด้วยกันสอบชิงด้วยกัน
อืม อ่า อืม
แล้วก็ไปด้วยกัน
อืม
เขาเลยบอกว่าป้ากลับไปนะกลับไปก่อนได้เลยเดี๋ยวผมดูให้
อืมก็แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเขาไลน์หากันเขาโทรถามว่าเงี้ยน้าจำผมไม่ได้เหรอไม่ได้แล้วผมไปเคยจัดวันวันเกิดบ้านน้าไปกินข้าวบ้านน้า
อืม อืม อืม
ไปนอนเล่นน่ะน้าซื้อขนมปังมาให้กินเยอะน้าจำไม่ได้เหรอบอกจำไม่ได้มันมีหลายคนมันมีตั้งเก้าคนอ่ะตอนเป็นหนุ่มๆตอนเขาจะไปเออ
อืม <laughs> ตอนเด็ก อืม ตอนเด็กๆใช่ไหม ตอนนี้เขาเริ่มเป็นหนุ่มเป็นบ่าวกันแล้ว
อืม อืม
มีครอบครัวกันแล้วมั้งลูกพี่ยังมีครอบครัวมี
อืม มันมีหลาน
อืมมีหลานละ
เอาได้เพื่อนดีก็โอเคอะนะ
อืม นี่ แกแกดูดิเนาะปลูกไว้ทำไมหญ้าเนาะไม่ถอน
แกมาเฉพาะวันเสาร์อย่างเดียว
อืม
สงสัยแกกลับไปแล้วนั่น
ไม่เสาเสายังไงก็หนึ่งวันมันก็ต้องแปลนอืม
ต้นมันสูงอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เกิดว่าอย่างนั้นอ่ะขุดอย่างนั้นใช่ป่ะฝังใส่ดินอ่ะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนั่นน่ะ
อืม อืมแกเอาไปค้างไว้งั้น
โอ้ไม่ได้ อืมดูดิเป็นปุ๋ยอย่างดีถึงหญ้าไอ้เนี่ยแล้วก็ขุดขุดแล้วก็ฝังใส่ดินไว้น่ะ
แกไม่เชื่อใครเพราะแกเคยทำสวนมาตั้งแต่หนุ่มๆแกไม่เชื่อใคร
อืม
ย่าพูดแกก็ไม่เชื่อไม่เมื่อวานเมื่อวานปลูกผักตรงนั้นใช่ไหมลมมันแรงแล้วลูกสาวโอย่าสั่งแกจอดรถไว้
อืม อืม
แล้วเวลาลมแรงมันล้มไปถูกรถลูกสาวแก
อืม
แกบอกว่าให้ปลูกสูงๆให้ปลูกมาทางนี้เวลาฝนมาเยอะๆแล้วลมมาเยอะถ้าล้ม
อืม อืม
ไปทับรถลูกแกอะ
อืม ต้องปลูกสูงๆฝั่งนี้อืมฝั่งนู้นก็ปลูกของเตี้ยไป
ทางสูงทางนี้เออ เออ แกไม่เชื่อ
แกไปปลูกของสูงฝั่งนู้นแล้วปลูกของเตี้ยฝั่งนี้
อืม เออแบบมันล้มอ่ะ แล้วแกบอกว่าเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าจะหมอย่าสั่งเดี๋ยวถอนเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามันไม่ได้เดี๋ยวเกิด
อืม อืม
ลูกแกกลับมา
ของแกแกปลูกไว้ไหนอะโอยา
ของแกห้องหลังหลังริมนู้นอืม
ฝั่งนู้นใช่ไหม อ๋อไม่เห็นตะไคร้แกเลยแก
คล้ายนู่น
อืม
แต่เขา ที่ไม่ใช่ เออตะไคร้ของแกอยู่นี่นะ
เอาแกถอน
โอเค
อ๋อน่ะเอาตะไคร้แกอยู่นู่น
อืม ไม่
แกก็แบ่งไปจากพี่นี่นะ
เออ
แล้วแก
พูดถึง แกอะนะ
อืม
แกเอาไปวางขายแกบอกว่าไม่มีคนมาซื้อมันยังใหม่อยู่แกเพิ่งวางใช่ไหม
อืม
อืมแกบอกว่า
มันแต่มันตะไคร้เพิ่นปะนะ
อืม
ไม่เกิดว่าแกให้ตรงนั้นพี่ มุมนั้นเราปลูกตะไคร้ทั้งหมดก็ได้เป็นแถวนะปิดปิดรั้ว นะ
ตะไคร้เอาไปทำอะไรแยะอย่างอื่น
ไม่ใช่ก็ปิดปิดไว้ไง ปิดปิดให้มันเป็นแนวไหมนะนั่นน่ะ
โอ้ แม่บุนี่ผักบุ้งเขาก็ไม่กิน
เออ แกกินไม่ทันเหรอ
มันกินไม่ทันเฮ้ยผักบุ้งเดี๋ยวนี้มันมีที่ขูดนะก็รู้ว่าไอ้ตัวเล็กมาค่ะไอ้ตัวเล็กมันมีที่ ใส่ต้นใหญ่ๆแล้วก็ลูดลูดออกมามันมีที่ลูดลูดผักบุ้งอ่ะ
เหรอ
ลูดลูดเป็น
เอาใบเหรอเอายอด
ไม่ใช่ เอามันมันเขาจะตัดใบออกหมดเลยใช่ไหมแล้วมันเป็นต้นใหญ่ๆใช่ไหมมันมีขายมันมันมีต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ เอารูดเอา
แล้วก็มีเครื่องรูดรูดออกมามันจะเป็นเล็กๆเอามา
เออ ผัด
ผัดกินเขาทำขาย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
มีต้นใหญ่ๆเขาจะเอารูดใบออกหมดใช่ไหมเอาแต่ต้นแล้วมาใส่รูดเป็นผ่า
อ๋อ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 แล้วมารูดเออเป็นเอาเป็นเออ
ผ่าผ่าออกมาหมดเลย
เออบางทีเราก็ซอยก็ได้นะอืม
เออนั่นแหละแล้วก็ใส่เครื่องรูดเห็นนะเขาขาย
อืม อืมเอาคะน้าแกปลูกคะน้า
เออลูกกรีมันเหลือตรงโน้นใช่ไหมแกเห็นว่าสงสารโอย่าซังไอ้สงสารคนนี้แกก็เลยให้ไปเลย
อืม อืม พูดถึงก็
คุณจะ
พูดถึงก็สงสารแกอยู่เกิดว่าเราไป
อืมน้อยๆเอา
อืม
ทีนี้แกเป็นคนไม่เชื่อแกรั้น
อืม คนแก่เนาะ
เนี่ยตอนนี้แกปลูกตรงนี้มันสูงไงแล้วมันสูงแล้วมันล้มทับลูกโอย่าแกก็จอดไม่ได้ต้องไปจอดตรงโน้นแกก็ให้ถอน
อืม
มันเกิดกระสูงเนี่ยมาปลูกตรงนี้
อืม
ให้ถอนนี่จะได้เผื่อ
แกไม่ไปปลูกฝั่งนู้นล่ะไอเนี่ยฝั่งนู้นก็ปลูกได้
อืมอืมไอ้แต่นี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ล้มแกไม่เป็นไรแต่มดมันปลูก
อืมไอ้นี่มันไอ้ไอ้นี่มันไม่เป็นไรมันอ่อน
เออไม่เป็นไร
แต่
แก แกบอกว่าให้ย้ายไปทางโน้น
นี่ผักอะไรแกกินได้ไหมเนี่ย
นี่กินได้นะเห็น
ผักอะไรอ่ะ
นั่นกะ อะไรแกบอกว่ามันเป็นผักอะไรอะแกบอกว่าอะไรอะวากาเมะ
ฮะ
น้ำมาวากาเมะที่ไหน
เห็นแต่พวกไอ้เวียดนามมันชอบเอาผักแปลกๆไปกิน <laughs> รดอย่างนี้เลย ต้องฉีดเอาอย่างนี้ใช่ไหมต้องฉีดน้ำหดผัก
ไม่เป็นไรหรอกเราที่จริงมันมันยังทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่าที่จริงมันต้อง
อืม
ที่อื่นเขาเขาไม่มีน้ำให้ที่นี่ย่าตังเขาดีเขามีน้ำให้แต่ที่อื่นมันไม่มีน้ำ
อืม อืม เข้าสวนมานี่ แดดฮ้อนฮ้อน อืม
น้ำจับ
ก็จะได้ไปพ้อกันอยู่บ้านมื้อนี้ ได้ผักแล้ว มื้อนั้นมากับเหงื่อซัด กลับบ้านกันจ้า กลับบ้านแล้ว บ้านกลับบ้าน ได้ผักมาละ ผักผัก หมดแล้ว อืม บ้าน